อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 787 คนอื่นๆ อยู่ที่ไหน ภายในเมืองฉงโหล ฉินเฟิงกวัดแกว่งมีดกษัตริย์คราม สับสังหารสัตว์ร้ายที่ทยอยโผล่มาประจันหน้ากับเขาทีละตัว ทีละตัว เบื้องหน้าเป็นลิงสัตว์ร้ายสายพันธุ์หนึ่ง โชคดีก็คือความแข็งแกร่งของพวกมันค่อนข้างต่ำ อยู่ในเลเวลดีเท่านั้น ฉินเฟิงสามารถแข่งฆ่าได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามเจ้าลิงพวกนี้บ้ามาก ตัดหัวไปหนึ่งตัวที่เหลือก็กลายเป็นคลุ้มคลั่ง กระโจนเข้ามาทั้งฝูงราวกับว่าไม่พวกมันก็ฉินเฟิงต้องตายกันไปข้าง ฉินเฟิงไล่เชือดตลอดเส้นทางลิง สัตว์ร้ายหลายร้อยตัว ถูกเขาสังหาร ร่างของฉินเฟิงเปรอะไปด้วยเลือด ขับหนุนให้เขายิ่งดูเหมือนเทพเจ้าแห่งการฆ่า กลิ่นสาบเลือดชโลมไปทั่วกายเขายามพัดโชย หากใครได้สูดดมล้วนชวนให้รู้สึกขยะแขยง ฟู่ ฉินเฟิงผ่อนลมหายใจ ในที่สุดก็ไม่เหลือลิง สัตว์ร้ายคอยก่อกวนอีก แต่ยังเหลือพืชกลายพันธุ์อยู่ประปราย เจ้าพวกนี้เดิมคาดว่าน่าจะถูกปลูกในห้องพักอาศัย แต่ตอนนี้กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ชอนชัยตึกราม จนอาคารพักอาศัยหลายแห่งพังทลายไม่ทราบว่ามีกี่คนข้างในที่ต้องจบชีวิตลง ฉินเฟิงเดินเข้าสู่ละแวกชุมชน หรือถ้าจะให้กล่าวอย่างถูกต้องคือสลัม สภาพแวดล้อมที่นี่ไม่ดีจนเห็นได้ชัด มันเต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างกระจุกตัวกันหนาแน่น แต่ละตึกตั้งติดติดกันชั้นล่างไม่อาจสัมผัสถึงแสงแดด บนพื้นเต็มไปด้วยขยะแม้จะส่งกลิ่นเหม็น แต่ตอนนี้มันถูกปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายพืชกลายพันธุ์เมื่อหลายกลิ่นผสมปนเปไม่ให้ความรู้สึกที่ดี แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามุ่งความสนใจไปยังสถานะของคนเหล่านั้น หลังจากสังหารหมู่ฝูงลิง สัตว์ร้าย เขาก็เริ่มทำตามแผนต่อทันที ผมเป็นผู้ใช้พลังที่ทางพันธมิตรหัวเซี่ยส่งมา พรุ่งนี้6 โมงเช้าขอให้ทุกท่านมารวมตัวกันที่ชั้นล่าง ผมจะรอแค่10 นาทีเท่านั้นหลังจากผ่านไป10 นาทีแล้ว ถ้าพวกคุณยังไม่มาก็ขออวยพรให้โชคดี ฉินเฟิงตะโกนประโยคเดิม3 ครั้ง ในยามค่ำคืนอันเงียบสงัดเขาเชื่อว่าทุกคนต้องได้ยินมัน โก เสียงประกาศของฉินเฟิงเหมือนจะสะกิดความสนใจของสัตว์ร้ายเข้า คู่ดวงตาของศัตรูคราวนี้ เปล่งประกายสีมรกต มันถลาลงจากฟากฟ้าโฉบเข้าหาฉินเฟิงศัตรูตัวนี้มีลักษณะคล้ายกับนกฮูก กรงเล็บแหลมของมันจิกหมับลงบนไหล่ของฉินเฟิงฉุดเขาลอยจากพื้นดิน ท่ามกลางความมืดมิดเหล่าผู้คนที่ซ่อนอยู่ในห้อง ภายใต้แสงจันทร์สว่างไสวช่วยให้สามารถมองเห็นสถานการณ์ของฉินเฟิง เฝ้ามองไปยังฉากนี้ หลายคนอดลอบสบถออกมาไม่ได้ มีความแข็งแกร่งแค่นี้แล้วจะช่วยชีวิตคนได้อย่างไร นี่มันช่วงกลางดึกแต่กลับแหกปากดึงดูดสัตว์ร้ายอยากจะตายก็ตายไปสิแต่อย่ามาลากพวกเราลงน้ำไปด้วยทำไมพันธมิตรมนุษย์ถึงไม่ยอมมาช่วยพวกเรากองทหารรักษาการไปอยู่ที่ไหนกันหมด ไอ้พวกกลุ่มนี้มันรู้จักแต่สูบเลือดสูบเนื้อคนอื่นหรือไงสารเลวเอ๋ยคนธรรมดาเหล่านี้พวกเขาไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับผู้ใช้พลังทั้งหมดรู้เพียงว่าเมืองของพวกเขาถูกบุกอย่างกระทันหันแต่ผ่านไปนานก็ยังไม่มีความช่วยเหลือใดๆกระทั่งทหารรักษาการยังไม่โผล่หัวมาให้เห็นพวกเขาเลยทำได้แค่หลบหนีและซ่อนตัวบางคนแอบอยู่ใต้ดิน ลากสิ่งของมาปิดกั้นทางเดินไม่ให้คนอื่นสามารถเข้าไปได้บางคนก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านของตัวเองสิ่งที่โชคดีก็คือสัตว์ร้ายในมิตินี้ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของตึกสูงดังนั้นไม่มีความคิดบุกเข้ามาสังหารหมู่ในบ้านของพวกเขาแต่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาณขณะนี้พวกเขาเกิดความคิดเพียงว่าฉินเฟิงพูดจาโอ้อวดใหญ่โต จะอย่างไรย่อมไม่สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ แต่ในระหว่างที่คนเหล่านั้นเกิดความไม่เชื่อถือ จู่ๆเสียงกรีดร้องโหยหวนของสัตว์ร้ายนกฮูกก็สะท้านเข้ามาในรูหูของพวกเขา ฉินเฟิงสะบัดมีดวตัดอุ้งเท้าและกรงเล็บแหลมของสัตว์ร้ายนกฮูกที่มีขนาดตัวสูงกว่า2 เมตร เมื่อไร้สิ่งใดคอยโอบอุ้มฉินเฟิงก็ร่วงตกจากฟ้า ทว่าเขาเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนแล้วเปิดกลไกที่อยู่เบื้องหลังปีกเครื่องร่อนพลันเด้งออกมา เจ้าสิ่งนี้ฉินเฟิงเคยใช้มันมาก่อนตอนเขาอยู่เลเวล G เมื่อหยิบยกขึ้นมาใช้ในเวลานี้รู้สึกไม่คุ้นเคยอยู่บ้างฉินเฟิงลงร่อนลงจอดบนพื้นอย่างนุ่มนวลขณะที่สัตว์ร้ายนกฮูกหลั่งเลือดอยู่บนท้องฟ้าความเจ็บปวดบาดลึกตรงข้อเท้าเปล่งเสียงร้องปานใจจะขาดร่วงตกลงกับพื้นฉินเฟิงเก็บปีกเครื่องร่อนสับฝีเท้าพื้นตรงเข้าหาสัตว์ร้ายนกฮูกเมื่อประชิดตัวตัดสับคมมีดลงไปทันที สัตว์ร้ายเปล่งเสียงเฮือกสุดท้ายก่อนน้ำเสียงชวนน่าสังเวชของมันเหือดหายไปตลอดกาลฉินเฟิงไม่ได้ระบาดเจ็บอะไรเขาผุดลุกขึ้นและเดินจากไป ชาวเมืองเดิมไม่ได้มองฉินเฟิงในแง่ดีบางคนหัวเราะเยาะเขาด้วยซ้ำแต่เวลานี้คล้ายถูกตบหน้าอย่างแรงบังเกิดความรู้สึกกระดากอายแม้อีกฝ่ายจะแข็งแกร่งแต่ก็ติดอยู่เรื่องเดียวนั่นคือฉินเฟิงมาเพียงลำพังกำลังรบน้อยเท่ากับอ่อนแอ ประชากรในสลัมเขตนี้ไม่แน่ใจว่าจะตามฉินเฟิงไปดีหรือไม่ ฝั่งฉินเฟิงคนอื่นๆจะคิดยังไงเขาไม่สนใจตนไม่มีความคิดที่จะช่วยทุกคน ไหนจะภารกิจที่ได้รับจากแซดดังนั้นจำเป็นต้องจัดการเรื่องราวต่างๆอย่างระมัดระวังเขาตั้งใจไว้ว่าหลังจากพาผู้คนอพยพออกไปให้มากที่สุดแล้วค่อยคิดหาวิธีไปเอาของออกมาให้แซด สำหรับตอนนี้คงต้องมุ่งเน้นช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุด ฉินเฟิงวิ่งวุ่นไปรอบๆตลอดทั้งคืนโดยไม่พักผ่อนแข่นฆ่าสังหารสัตว์ร้ายนับไม่ถ้วนโชคดีที่ในเมืองรอบนอกสัตว์ร้ายแกร่งสุดอยู่ในเลเวล C เท่านั้นฉินเฟิงยังพอสามารถรับมือกับมันได้ ตกดึกเนื่องจากความแข็งแกร่งของฉินเฟิงลดทอนลงเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เขาไปประกาศได้แค่ 7-8 เขตชุมชนในละแวกใกล้เคียงเท่านั้นเขาไม่อาจไปได้ไกลกว่านี้อีกคงได้แต่รอพรุ่งนี้เช้า อีกอย่างหลังฉินเฟิงรวบรวมประชากรในเมืองเป็นกลุ่มใหญ่เดี๋ยวคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ก็เห็น และตามมาสมทบเอง ในที่สุดฉินเฟิงก็มาหยุดยืนอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แม้เขาจะสูญเสียความสามารถในการรับรู้แต่ฉินเฟิงยังรู้สึกได้ว่ามีความเคลื่อนไหวผิดปกติภายในห้างและดูจากการจัดการเฟอร์นิเจอร์ที่มากองรวมกันกลายเป็นกำแพงป้องกันดูเรียบง่าย บ่งบอกชัดว่าต้องมีมนุษย์อยู่ข้างในอย่างแน่นอน กระจกนิรภัยหน้าห้างแตกไปแล้วฉินเฟิงเลยไม่ต้องทำลายมัน เขามุ่งหน้าตรงขึ้นไปยังชั้นสองกระจกนิรภัยที่นี่ยังคงปิดไว้อย่างมิดชิด แต่ก็มีช่องว่างเล็กๆที่เล็กจนคาดว่าไม่น่าจะมีสัตว์ร้ายมุดเข้าไปได้ฉินเฟิงชักมีดกษัตริย์ครามออกมาเคาะเคาะเบาๆตรงรูทางเข้าแห่งนั้นใครกันเสียงตะโกนดุดันเล็ดลอดออกมาทันที ฉินเฟิงมุดเข้าไปผ่านชั้นแนวป้องกันที่ถูกนำมาจัดเรียงกันอย่างเรียบง่าย และพบว่าผู้ที่เอ่ยปากถามที่แท้เป็นเลเวลบีคนหนึ่งอีกฝ่ายมองตอบฉินเฟิงอย่างระแวดระวังเพราะท้ายที่สุดแล้วทั้งเนื้อตัวของฉินเฟิงท่วมไปด้วยเลือด เขาเลยไม่ทราบว่าอีกฝ่ายมาในฐานะมิตรหรือศัตรูกันแน่ ต้องไม่ลืมนะว่าทุกคนสูญเสียการควบคุมพลังสมาธิกับกำลังภายใน ในที่นี้ผู้แข็งแกร่งกลายเป็นผู้อ่อนแอผู้อ่อนแอก็สามารถกลายเป็นผู้แข็งแกร่งได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามชายคนนั้นพอเห็นตราสัญลักษณ์บนอกของฉินเฟิงก็ผงะไปเล็กน้อยชัดเจนว่านั่นคือตรานายพลของหัวเซี่ยเจ้าสิ่งนี้ไม่ใช่อะไรที่ทุกคนสามารถครอบครอง มองไปยังร่างโชคเลือดใบหน้าที่เปรอะเปื้อน ดูเยาว์วัยแต่ฟุ้งไปด้วยกลิ่นอายสังหารเลเวลบีนิ่งงันไปเล็กน้อยก่อนเอ่ยถามอย่างไม่มั่นใจ หรือคุณจะเป็นนายพลฉินคนนั้น ชื่อเสียงของฉินเฟิงขจรกระจายไปทั่วภูมิภาคเหนือแล้วโดยเฉพาะในปีนี้เขาได้ทำหลายสิ่งที่ให้ผู้คนรู้สึกตกใจ ไม่ว่าจะเป็นการสังหารผู้ใช้พลังเลเวล A แม้หลายคนจะไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นในพันธมิตรวูดแลนด์กับเมืองหลวงแห่งความมืด แต่คนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดย่อมไม่พ้นฉินเฟิง ถึงอีกฝ่ายจะเป็นแค่เลเวล B แต่ด้วยสถานะลูกรักของพระเจ้าทำให้ฉินเฟิงสามารถต่อสู้ข้ามระดับได้ ไม่ว่าใครพอฟังต่างก็อิจฉาเลื่อมใส ด้วยเหตุนี้การที่เลเวล B สามารถคาดเดาสถานะของฉินเฟิงได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพียงแต่ฉินเฟิงยังไม่รู้จักสถานะของอีกฝ่าย สวัสดีไม่ทราบว่าผมกำลังพูดอยู่กับใคร ฉินเฟิงกล่าวแต่มิได้ยื่นมือออกไปตอนนี้มือของเขาเปื้อนไปด้วยเลือด ให้ shake hand กันคงไม่ดีนัก สวัสดี ฉันคือรองเทศมนตรีเมืองฉงโหลชื่อว่ากวนฉาน ยินดีที่ได้รู้จัก ฉินเฟิงพยักหน้า สีหน้าของกวนฉานแสดงออกชัดถึงความตื่นเต้น รีบเอ่ยถาม นายพลฉินคุณมาที่นี่เพื่อช่วยพวกเราใช่ไหม แล้วกำลังเสริมคนอื่นๆเล่า ตอนที่ 788 การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นอกห้างสรรพสินค้าพืชกลายพันธุ์และสัตว์ร้ายกำลังอาละวาดอย่างหนัก แม้กวนฉานจะเป็นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณแต่เมื่อไร้ซึ่งกำลังภายใน ก็ไม่อาจใช้ออกด้วยวิชาตัวเบาที่เชี่ยวชาญ อีกอย่างถึงเขาจะแข็งแกร่งหัวกาคนอื่นๆ แต่ตอนนี้ความสามารถคงลดทอนลงเหลือแค่ในช่วงระดับเลเวล D หรือ C เท่านั้น มีแค่ผมคนเดียว ฉินเฟิงตอบ พอได้ฟังสีหน้าที่ดูตื่นเต้นของกวนฉานกลายเป็นแข็งค้างทันที กวนฉานไม่อยากจะเชื่อณจุดนี้ เขาไม่คำนึงถึงคราบเลือดสกปรก คว้าแขนฉินเฟิง เอ่ยถามอย่างกระวนกระวาย เป็นแบบนั้นได้ยังไง ทำไมถึงมีแค่คุณคนเดียวเกิดเรื่องใหญ่ถึงขนาดนี้ แต่พวกเขากลับส่งคุณมาแค่คนเดียว ไม่รู้หรือว่าตอนนี้พวกเราทั้งเมืองล้วนมีสภาพไม่ต่างจากติดอยู่ในกับดัก ฉินเฟิงมิได้สลัดมือของกวนฉานเขาทราบว่าอีกฝ่ายอารมณ์ไม่สู้ดีนัก ฉินเฟิงปลอบใจเล็กน้อย เป็นเรื่องจริงที่ทั้งเมืองกำลังเผชิญกับวิกฤต แต่คุณก็ต้องรู้ด้วยเหมือนกันว่าด้วยสภาพแวดล้อมของที่นี่ มันมีสิ่งแปลกๆบางอย่างคอยระงับพลังสมาธิกับกำลังภายในเอาไว้ ไม่ใช่สถานที่ที่ใครๆก็สามารถเข้ามาได้ นั่นคือเหตุผลที่ทุกคนยอมแพ้งั้นหรอ กวนฉานปรารถนากระโจนงับหูคนที่ตัดสินใจเช่นนั้น เปล่าหรอกแค่ยังไม่มีข่าวส่งมา พวกเขาน่าจะยังเตรียมการกันอยู่ บางทีหลังจากนี้อีกไม่นาน อาจมีกำลังเสริมตามมาสมทบ กวนฉานเกือบร้องตะโกน ไอ้แม่ย้อย แต่สุดท้ายยอมปล่อยแขนฉินเฟิงอ้าปากสูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อรักษาอารมณ์ของตัวเองให้คงที่ นายพลฉินเมื่อครู่ฉันควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ฉันไม่ได้ว่าคุณโปรดอย่าเก็บไปใส่ใจ เพราะท้ายที่สุดแล้วฉินเฟิงสามารถมาที่นี่ได้เกรงว่าอีกฝ่ายคงมีความสามารถไม่น้อยเช่นกัน ก่อนหน้านี้มีหมาป่าอยู่ฝูงหนึ่ง ซุ่มดักล้อม พวกเราที่นี่ระหว่างนายพลฉินเดินทางมา ได้ปะทะกับมันหรือไม่ ฉินเฟิงพยักหน้าเขาเพิ่งกวาดล้างหมาป่าฝูงนั้นก่อนมาถึงที่นี่ได้ไม่นาน กวนฉานพอได้ฟังก็อึ้งไป ฝูงหมาป่าก่อนหน้านี้ ความแข็งแกร่งของพวกมันอยู่ในเลเวล C1 เท่านั้น แต่กวนฉานกลับไม่สามารถกำจัดมันได้ ทั้งสูญเสียลูกน้องไปหลายคน สุดท้ายหลบหนีมาถึงที่นี่ซ่อนตัวไม่เข้าหักหานกับอีกฝ่าย แต่ฉินเฟิงกลับสามารถสังหารพวกมันได้อย่างกระทันหัน นั่นพอที่จะบ่งบอกได้ว่าฉินเฟิงแข็งแกร่งมาก แม้จะมาเพียงลำพัง แต่กวนฉานรู้สึกโล่งใจขึ้นหลายส่วน แต่ยังไม่ถึงขั้นกล้าเอ่ยถามว่าฉินเฟิงจะสามารถพาพวกเขาออกไปข้างนอกได้จริงๆหรือไม่ อย่างไรก็ตามเนื่องจากฉินเฟิงเป็นเลเวล B ทั้งยังสามารถสังหารฝูงหมาป่าได้ ผู้คนที่ซ่อนตัวอยู่กับกวนฉานต่างบังเกิดความนับถือฉินเฟิง พากันเข้ามาเคารพทักทายเขา ฉากนี้ไม่ต่างจากดวงดาราที่รายล้อมจันทรา คนอื่นๆเข้ามามุงรอบฉินเฟิงหยิบยื่นผ้าเช็ดตัวและน้ำ หนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงหน้าตาดี เธอตรงเข้าแนบชิด ฉินเฟิงแย่งผ้าไปชุบน้ำเริ่มเช็ดตัวให้เขา คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ไปพักผ่อนออมแรงเท่าที่จะทำได้เถอะ พรุ่งนี้ยังมีอันตรายรอให้พวกเราต้องฝ่าฟันอีกมาก ฉินเฟิงกล่าวเสียงเย็น และถ้าต้องการเพิ่มโอกาสรอดชีวิต ก็จงออกค้นหาอาวุธติดตัวซะถึงเวลาเจอศัตรู ถ้าดันตื่นกลัวจนแข้งขาอ่อนแรง ร้องไห้สะอึกสะอื้น ผมนี่แหละจะเป็นคนฆ่าคุณเอง ดวงตาของฉินเฟิงกวาดมองสาวสวยด้วยความเย็นชา แต่ก็ยังเตือนสติให้จัดหาอาวุธเพื่อร่วมหนีไปพร้อมๆกัน สาวสวยแม้ได้ยินคำพูดของฉินเฟิง ทว่ากลับไม่กระตือรือร้นแต่อย่างใด กล่าวเสียงหวานว่า นายพลฉิน คุณช่วยดูแลฉันระหว่างทางจะได้ไหม ฉันเกิดมาพร้อมร่างกายที่อ่อนแอ กลัวว่าจะวิ่งตามคนอื่นๆไม่ทัน หญิงงามที่น่าสงสารตราบใดที่ผู้ชายเห็นแบบนี้ไม่ว่าเป็นใครก็ย่อมเกิดความเอ็นดูและทนุถนอม แต่ฉินเฟิงคร้านจะใส่ใจตวาดสวนกลับไปว่ามีแขนมีขาเหมือนกับคนอื่นๆ แต่ดันทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ คุณก็ไม่ควรเกิดมาพรุ่งนี้ก็นั่งรอความตายอยู่เฉยๆแล้วกัน สิ้นเสียงฉินเฟิงกระชากผ้าเช็ดตัวเดินไปอีกมุมหนึ่งทันที ทิ้งสาวสวยยืนตะลึงลานอยู่เพียงลำพัง ในใจของกวนฉานบังเกิดความอึดอัดแทบตาย นี่เขาดันเผลอไปรับเอาผู้ติดตามหญิงที่ไม่รู้จักสูงต่ำ ไม่รู้ว่าใครควรเล่นไม่ควรเล่นได้อย่างไร ฉินเฟิงไม่สนใจคนอื่นๆ เดินไปยังโซนชั้นวางของบนห้างชั้นสอง ทิ้งตัวลงในมุมที่คนอื่นมองไม่เห็น เวลานี้ชุดรบเสียหายอย่างสิ้นเชิง ตามชุดคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นสาบเลือดชวนให้ระคายจมูก ฉินเฟิงถอดมันและโยนทิ้งไป ฉินเฟิงเริ่มใช้น้ำชล้างตัวก่อนเปลี่ยนไปสวมใส่อีกชุดรถหนึ่งที่เตรียมไว้ในเป้สะพายหลัง จากนั้นเอนตัวนอนลงบนพื้นแข็งหลับตาพักผ่อน ปัจจุบันไม่อาจฝึกฝนกำลังภายใน กระทั่งพลังพิเศษดูดกลืนยังถูกปิดกั้น ดังนั้นสิ่งที่เหลือให้ฉินเฟิงทำได้ คือการนอนหลับเพื่อฟื้นฟูร่างกายตัวเองให้เร็วที่สุดเท่านั้น ไม่เสียเวลาฟุ้งซ่านคิดเรื่องใด หลับเป็นตายตลอดทั้งคืน รุ่งเช้าเส้นขอบฟ้าเริ่มปรากฏแสงรำไรโลกล่าค่อยๆถูกเติมเต็มด้วยแสงสว่าง บนอุปกรณ์สื่อสารเสียงไซเรนพลันดังขึ้น เจียงเฮ่าหลินไม่ได้นอนตลอดทั้งคืน เขาเพิ่งเอนตัวพิงผนังหลับตาได้ไม่กี่นาที ก็ถูกปลุกจากฝัน เกิดอะไรขึ้น เจียงเฮ่าหลินร้องโวยวายสลับภาพไปยังโดรนหลายตัว พอเห็นฉากบนจอก็เร่งออกจากรถบัญชาการตรงไปหยุดเบื้องหน้าที่ปิดกั้นไว้ด้วยกำแพงหมอกสีเทา บัดนี้ภายในทางเข้าสู่มิติทับซ้อนกลับเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวอย่างกระทันหัน สถานการณ์ตอนนี้ประหลาดมากจริงอยู่ว่าที่นี่คือมิติทับซ้อน แต่ก่อนหน้านี้ เบื้องหลังกำแพงหมอกมันไม่เคยมีป่าใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนี่นา แต่ในค่ำคืนเดียวสภาพแวดล้อมกลับแปรเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ต้นไม้พวกนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกัน เพียงคืนเดียว อาณาเขตมิติทับซ้อนขยายกว้างขึ้นแค่ 20 เมตรแท้ๆ แต่ทำไมจู่ๆถึงมีต้นไม้โผล่มาเยอะขนาดนี้ เจียงเฮ่าหลินพึมพำ ขณะเดียวกันคนอื่นๆ ก็ถูกปลุกด้วยเสียงของเจียงเฮ่าหลิน บางคนก็ถูกปลุกด้วยเสียงไซเรนนึกว่ามีสัตว์ร้ายบุกเข้ามา แต่เมื่อเห็นฉากตรงหน้าดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเลวร้ายกว่าที่คิด ไปหลียังคงยืนเฝ้าอยู่บริเวณขอบกำแพงหมอก สีหน้าท่าทีกลายเป็นมืดมน รองผู้การไปราวกับพบผู้รู้คำตอบเจียงเฮ่าหลินวิ่งตรงเข้ามาอย่างรวดเร็ว ไปหลีหันมาพยักหน้าให้อีกฝ่ายก่อนกลับมามองมิติทับซ้อนอีกครั้ง รองผู้การไปคุณจะไม่กังวลเกี่ยวกับมันหน่อยหรอ นายพลฉินยังอยู่ข้างในนะ ทำให้ตนเองกังวลในสถานการณ์แบบนี้แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา ซ้ำร้ายยังไม่มีประโยชน์ มันจะดีกว่าไหมถ้าพวกเราเฝ้าดูต่อไปว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น อีกอย่างฉันเชื่อใจที่รักของฉัน ไปหลีกล่าว แต่ว่าเจียงเฮ่าหลินก็อยากจะมั่นใจเช่นนั้น แต่เขาวิตกกังวลมาก เวลานี้เลเวลบีคนอื่นๆ เริ่มทยอยกันออกมาช่วยกันตรวจสอบมัน หลังระดมความคิดการหารือก็ได้ข้อสรุปอย่างรวดเร็ว นั่นคือให้ไปหลีเปิดประตูมิติ ส่งคนเข้าไปตัดต้นไม้เหล่านั้น คนอื่นๆก็เห็นด้วยพวกเขาไม่กล้าเข้าไปช่วยผู้รอดชีวิต และต่อสู้กับสัตว์ร้าย แต่ต้นไม้พวกนี้ไม่ใช่พืชกลายพันธุ์ ดังนั้นไม่น่าจะเป็นอะไร ไปหลีเปิดช่องว่างมิติ แต่ทันใดนั้นเองเรื่องน่าตกตะลึงพลันบังเกิดขึ้นเถาวัลย์จู่ๆราวกับมีชีวิตไม่ทันให้มนุษย์ก้าวเข้าไป พวกมันก็ทะลุผ่านช่องว่างมิติ พุ่งสวนออกมาข้างนอกทันที และเมื่อพวกมันได้สัมผัสกับบรรยากาศภายนอก เถาวัลย์ก็พลันเติบใหญ่ขึ้นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางขยายเป็น2 เมตรในพริบตาเดียว เร็วเข้ารีบเผาพวกมัน ท่านนายพลพืชพวกนี้เติบโตลุกลามเร็วมาก รองผู้การไปรีบปิดช่องว่างมิติก่อนเถอะ ไปหลีเร่งปิดช่องว่างมิติทันที อย่างไรก็ตามสีหน้าของเธอกลับไม่ดีขึ้นเลยตรงกันข้าม เริ่มขมวดคิ้วมุ่น จริงอยู่ว่าพวกพืชจะถูกตัดขาดทันที ยังไงก็ตามไปหลีประเมินพวกมันต่ำไป พืชที่หลุดมาได้อย่างรากลึกบนพื้นดิน เจริญเติบโตอีกครั้งและอีกครั้ง ด้วยการเจริญเติบโตอย่างบ้าคลั่ง มันเริ่มกดดันผู้คนรอบด้านให้พวกเขาถอยร่นออกไป เถาวัลย์เติบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ วิวัฒนาการเป็นลำต้นไม้แตกกิ่งก้านผลิใบไปทั่วทั้งต้น มันคือพืชกลายพันธุ์ในเลเวล B2 ทั้งยังเป็นสายพันธุ์ที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน